ทุกคนไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ และนี่คือ Valkyrie ต้นคริสต์มาสนะคะน้องๆบอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วเพราะมันเท่แล้วมันก็น่ารักมากๆ แจก ห้าพัน ชิ้นค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง และสิ่งแรกที่น้องๆจะต้องทำก็คือน้องๆนะคะจะต้องจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อน พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้กับน้องๆนั่นเอง และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ ให้น้องๆนะคะ กดตามพี่แป้งก็ได้นะคะคำว่า shop ด้านซ้ายมือนะคะน้องๆจะเห็นอยู่เนาะพี่แป้งก็งงกันเข้ามาทำไมพี่โป๊ก็ไม่รู้นะคะอ่ะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะน้องๆให้น้องๆกดคำว่าฟรี ยู จี ซี ได้เลยนะคะ นี่ตรงข้างล่างปุ่มสีแดงๆนะ และในการที่น้องๆจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือน้องๆจะต้องอยู่ใน map นี้เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หกสิบ นาทีนะคะ จากนั้นอย่างที่พี่แป้งบอกน้องๆจะต้องจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนค่ะ และสุดท้ายนะคะ น้องๆเนี่ยจะต้องเป็นฆาตกรนะคะ และต้องฆ่าคนรวมกันได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ และน้องๆก็จะได้ของฟรีที่เป็น Valkyrie ต้นคริสต์มาสอันนี้ไปเลย ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยน้องๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วค่ะ ว่าเล่นยังไงเนาะพี่แป้งคงไม่ต้องสอนหรอกนะคะ ใครที่อยากได้พี่แป้งแนะนำให้รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะเพราะของมันค่อนข้างที่จะน่ารัก